สี่ที่พักเอาใจคนรักทุเรียน ที่พักบรรยากาศชิลมีบุฟเฟ่ด้วยนะ จะมีที่ไหนไปดูกัน บ้านกลางสวนโฮมสเตย์จันทบุรีที่พักสุดชิลมีทุเรียนให้กินฟรีด้วย ที่พักของที่นี่จะมีหลายแบบให้เลือก ทั้งแบบบ้านริมน้ำบ้านหลังใหญ่ หรือใครอยากนอนเต็นท์ก็สามารถมาที่นี่ได้ ภายในห้องพักของที่นี่จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ห้องกว้างและสะอาดมาก มีพื้นที่ให้เราทำกิจกรรมต่างๆ ได้สบาย ในส่วนของราคาห้องพัก ราคาเริ่มต้นแค่คนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ราคานี่รวมอาหาร สอง มื้อ ตอนเย็นก็มีบุฟเฟ่ซีฟู้ดเติมไม่อั้น ยังไม่หมดแค่นั้น เดือนพฤษภาคมนี้ บ้านกลางสวนโฮมสเตย์ยังจัดเต็ม แจกทุเรียนให้ผู้เข้าพักทานฟรีอีกด้วย บอกเลยว่าเกินคุ้มมากๆ และในส่วนกิจกรรมที่นี่ก็มีล่องแพเปียก ปั่นจักรยานรอบสวนทุเรียน ดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติ บอกได้เลยว่าที่นี่ไม่มีผิดหวังจ้า ที่ต่อไป ชบารีสอร์ทจันทบุรี ที่พักอยู่ท่ามกลางสวนทุเรียน บรรยากาศดีมาก feel เหมือนอยู่เชียงใหม่เลย บอกเลยว่าที่ชบารีสอร์ทเขาตกแต่งรีสอร์ทออกมาได้สวยงาม เดินไปตรงไหนก็มีมุมถ่ายรูปชิคๆสาวๆที่ชอบถ่ายรูปต้องไม่พลาดเลยนะ และที่พักที่นี่มีหลายแบบเลย จะเป็นแบบโดมติดแอร์ ด้านในห้องจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะ ราคาห้องพักแบบโดมอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อหลัง หารกันตกคนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเอง และสำหรับใครที่มากันเป็นแก๊งก็จองพูลวิลล่าไปเลย บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ที่ต่อไป บ้านสวนพันธนีรีสอร์ทจังหวัดจันทบุรี ที่พักกลางสวนทุเรียนมีทุเรียนให้กินฟรีด้วย แถมมีกิจกรรมเล่นกลางน้ำให้เราได้เล่นแบบมันๆ ใครร้อนๆมาโดดน้ำที่นี่ได้นะ ห้องพักที่นี่อยู่ติดริมน้ำเลย บรรยากาศดีมาก และที่พักสามารถรองรับได้หลายคน ราคาผู้ใหญ่คนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้น เราจะได้ฟรีอาหารเช้า และมีทุเรียนให้ทานฟรีสำหรับคนเข้าพักด้วย ถือว่าเป็นสวรรค์ของคนรักทุเรียนจริงๆ กินทุเรียนอยู่กลางธรรมชาติ ฟินมาก พอตกเย็นที่นี่ก็เป็นฟรีบุฟเฟ่ซีฟู้ดเติมได้ไม่อั้น แอบบอกว่าเมนูกุ้งแช่น้ำปลาของที่นี่อร่อยเด็ดมาก อย่าพลาดกันนะ และที่สุดท้าย สวนละไมจังหวัดระยอง ที่พักแนวรถบ้านริมทะเลสาบ ใครที่ชอบแนวแคมปิ้งที่นี่ถือว่าตอบโจทย์มาก คนไม่เยอะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนมากๆ ราคารถบ้านคือละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมอาหารเช้า และที่พักของที่นี่จะมีบุฟเฟ่ผลไม้ที่เขาจัดขึ้นเป็นฤดูกาล ตอนนี้เปิดให้จองบัตรบุฟเฟ่กันแล้วนะ ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผลไม้มีให้เลือกทานเยอะ และทานได้ไม่อั้นเลยนะ ราคาบัตรบุฟเฟ่นี่เขาจะมีรถพาชมสวนผลไม้ต่างๆด้วยนะ ตกดึกก็ไม่ควรพลาดชุดปิ้งย่างบาร์บีคิว จะได้เข้ากับบรรยากาศตอนกลางคืนของที่นี่ ฟินมาก และที่นี่ยังมีฝูงแกะที่เราสามารถมาเข้าไปให้อาหารและถ่ายรูปกับแกะแบบชิคๆลงโซเชียล รับรองเลยว่ารูปออกมาปังมาก ตามรีวิวเรามาไม่มีผิดหวังแน่นอน แล้วตามมานะ